แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วย พวกเรากบ
หลาม
ตอนนี้ช่องของเราก็มียอด sub สองล้านแล้วนะฉลาม เย่ยูเฮยยูเฮยขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามกันนะครับ
โอ้ ย โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้ววันนี้พวกเราจะมาแข่งขุดเหมืองกลางทะเลทรายกันนะทุกคนเฮ้ย
โอ้ย
บอกเลยว่าครั้งนี้คือศึกแก้แค้นของฉันเองฉลาม นายแพ้ฉันแน่ฉันบอกเลย
ในฝันกลางวันมากไปปะเนี่ยเจ้ากบ
โอ้ยดูถูกเหลือเกินดูถูกเหลือเกิน
โอ้
แค่ชนะรอบที่แล้วอย่ามาทำเป็นดูถูกฉันเอ้ย
โอ้ โอ้ย
ฉันบอกเลยว่าครั้งนี้ฉันชนะนายแน่นอนฉลามฉันบอกเลย
ฉันจะเป็นกำลังใจให้นะเจ้ากบ
โอ้ยโอเคทุกคนครับมาดูกติกาเลยดีกว่านะครับมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยกติกาการแข่งคือแข่งขุดสามสิบนาทีนะฮะเพิ่มจากเดิมคือจากเดิมคือยี่สิบใช่ไหม
ใช่
คะแนนแรกก็เปลี่ยนด้วยนะครับเหล็กหนึ่งคะแนนทองห้าคะแนนเพชรสามสิบคะแนนแล้วก็มรกตหนึ่งร้อยคะแนนและเขามีการเขียนว่ากบชนะแน่นอนด้วยโหสุดยอดเลยกรรมการนะครับสุดยอดมากเอาไปอ่านดู
ไหนเฮ้ย
<laughs> กบชนะแน่นอนเห็นไหมกรรมการยังเชียร์โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็มีของอยู่ในกล่องของเราแล้วเราสามารถหยิบของไปได้เลยนะฉลามไปมาเริ่มจับเวลาเลยทุกคนเริ่มไป สามสิบนาทีเท่านั้น
เออ
ขุดเสร็จแล้วมาเจอกัน
เฮ้ยแต่ก่อนหน้านั้นเจ้ากบฉันจะขัดขวางนายเออ
โอ้ยอ่ะไอ้โดนโดนทรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ขัดขวางขัดขวาง เออ
ทำไมฉันโดนทรายวะฉลามแกล้งฉันเหรอ
โอ้ยสงสัยมีคนลงโทษนายมั้งเจ้ากบ
เอาดีๆนายแกล้งฉันหรือเปล่า
ใช่ฉันแกล้งนายใช่ไหม <laughs>
โอ้โห ตกใจหมดขี้โกงเนี่ยทุกคนขี้โกงแพ้ไปเลยขี้โกงขนาดนี้
เฮ้ยเจ้ากบนี่มันคือเทคนิคต่างหากเว้ย
ไม่มันคือความขี้โกงแร่เหล็กคือคะแนนแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นทุกคน เราต้องเก็บเยอะๆนะครับ
เฮ้ยเจ้ากบนายเจออะไรบ้างหรือยัง
เจอแต่หินนี่แหละเหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้โหฉันก็เหมือนกันไม่เจออะไรเลย
แรกๆก็แบบนี้แหละทุกคนครับเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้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 วโอ้โหที่ดินใหญ่เลย นี่
โอ้โห
แปะปิดไว้แปะปิดไว้ แล้วก็มาขุดตรงนี้ ว้าวเอ้ยเหล็กเต็มเหล็กเต็ม
ฉันยังไม่เจออะไรเลยฉันเจอแต่หินดินทรายเออ
<laughs>
โอ้โหฉันเจอเหล็กแล้วเจ้ากบ
จริงเหรอ เฮ้ยโซชันเจอทองเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยฉันเจอเพชรโอ้โห
โอ้โห
<laughs>
ไม่นะเพชรมันตั้งสามสิบคะแนนเลยนะฉลาม
โอ้ยเจอเหล็กและเจอเพชรเลยข้ามขั้นไปไกลเลยอะเนี่ย
โอ้โห ผมเจอแค่แบบว่าทองกับเหล็กเองฉลามเจอเพชรแล้ว
โอ้โห ล่ำซ้ำมากเลยฉันเจ้ากบเจ้ากบฉันเจอเพชรอีกแล้ว
ว้าวฉลามดีใจด้วย
โอ้เศรษฐีเพชรว่ะเจ้ากบ
โอ้ยแต่นายก็ต้องแพ้ฉันอยู่แล้วแหละรอบนี้บอกเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฉันเอาจริง
โอ้โห เออเออน่ากลัวจังเลยโอ้ยนี่แค่เพิ่งเริ่มมันเนี่ยเจ้ากบแต่แชมป์ก็ตัดสินแล้วอ่ะ <giggles>
เฮ้ยผมต้องชนะฉลามให้ได้ทุกคนรอบนี้ใครเชียร์ผมก็เตรียมดีใจไว้เลยนะครับฉันเจอแต่เหล็กว่ะไม่เจอของดีเลยว่ะ
โอ้ก็นายเหมาะกับหนึ่งคะแนนนี่นาเจ้ากบ
<laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเห็นตอนแรกนึกว่าเพชรโอ้โหไม่น่าใช่เพชร
เฮ้ยคงต้องรอดูแล้วล่ะเจ้ากบว่านายจะแก้แค้นหรือว่าจะแค้นกว่าเดิม <laughs>
<laughs> นายนี่แบบว่าคำพูดนายนี่ชอบดูถูกฉันเหลือเกิน
โอ้ยไม่ได้ดูถูกเจ้ากบโอ้ยนายชอบพูดเหมือนฉันเป็นคนไม่ดีเลยอะ
เอาก็นายเป็นคนไม่ดีนี่โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้โคตรอันตรายเลยนะทุกคนต้องระวังไว้ก่อนขอเปลี่ยนจากเหล็กเป็นเพชรได้ไหมเพชรก็ยังดีวะมรกตไม่หวังแล้ว
โอ้ยไม่ได้หรอกเจ้ากบนายเอาทองไปแล้วกัน
เฮ้ยเจอทองว่ะขอบคุณฉลามที่อวยพรให้ฉันโอ้โหเจอทองเลย
เห็นไหม โอ้ยเป็นเพราะฉันนั่นเนี่ยเจ้ากบเอามาให้ฉันด้วยนะ <giggles>
นายลองบอกให้ฉันเจอเพชรสิอาจจะเจอก็ได้
โอ้ยขอให้เจ้ากบเจอเหล็ก
โอ้โหกำลังขุดอยู่เลยเหล็กเนี่ยมรกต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 มีไหม เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเจ้ากบ
เจอเพชรว่ะเจอเพชรว้าว ว้าวยูหูยูหู เหล็กก็มีค่าทุกคนถึงจะแค่หนึ่งคะแนนแต่หนึ่งคะแนนก็มีค่านายเจอมรกตหรือยังฉลาม
ฉันยังไม่เจอเลยอ่ะเจ้ากบ
เออรอบนี้หายากเนาะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วคือเราหาได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เหลือเวลาแค่สิบหกนาทีเท่านั้นนะฉลาม
โอ้โหทำไมมันเร็วจังเลย
เฮ้ยเจอทองเยี่ยม
โอ้โห
ผมระเบิดจริงๆแหละสีแดงทุบทิ้งไปเลยไปทุบไปอันนี้ถึงบล็อกสุดท้ายแล้วทุกคนขุดมานี่เจอบล็อกดินใต้ล่างอีกแล้ว ทุบไปโอ้โหลาวาบอกเลยว่าการขุดเหมืองรอบนี้ทุกคนอาจจะดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยเจอของมีค่าเลยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ฉันว่าฉันชนะขาดแน่เจ้ากบ
เฮ้ยฉันไม่อยากแพ้เลยว่ะทำไมนายเจอเพชรบ่อยจังเลยเนี่ย
ฉันไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์มั้งช่วงนี้
มันไม่ได้มีความเกี่ยวกันเลยนะโอ้ยมรกตไม่เจอเลยเว้ยเพชรก็ไม่เจอขอเจอในเหอะถ้าเจอนี่ชนะเลยนะเนี่ยมรกตเนี่ย
โอ้ยไม่มีทาง
ขอขอเจอสักสองอันโคตรจะโผล่มาทำไมในสีแดงเนี่ยโผล่มาทำไม
โอ้โห มรกตสีแดงเจ้ากบ
เออมันย้อมสีแล้วเปล่าวะเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยเจ้ากบตอนนี้นายเป็นยังไงบ้างเหรอ
ไม่เจออะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยของฉันนี่
<laughs> เงียบมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ของฉันนี่หรูหราอู้ฟู่มากเลยเจ้ากบ
เฮ้ยจริงเหรอคือฉันลงมาลึกมากจนแบบว่าถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าลงลึกไปหรือเปล่าเลยไม่เจออะไรเนี่ย
โอ้ย <chuckles> ฉันว่านายลึกไปนะเจ้ากบ
เออต้องขึ้นหน่อยแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยโดนกวด โอ้ตกใจเหงาเลยรอบเนี้ย <laughs> แทบจะไม่เจออะไรเลยเข้าโค้งสุดท้ายแล้วขอมรกตสักอันหนึ่งข้าพเจ้ามีจริงขอมรกตอันหนึ่ง
<chuckles> เมื่อกี้ฉันตกใจฉันเห็นหญ้าเป็นมรกตเฉยเลย <laughs>
ฉันว่านายตาผ้ามัวเออ
<chuckles>
ความโลภมันเข้าตาแล้วป่ะ เฮ้ยนี่ฉันเจอมรกตมรกตสีดำ
โอ้โห มรกตเผาได้เจ้ากบ <chuckles>
ให้เอาไปเผาได้เหล็กอีกแล้วโอ้แต่อุ้ยอุ้ยรอบนี้เหล็กโคตรเยอะ เฮ้ยดงเหล็กปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะจริงทุกคนโอ้ my god เก็บไปก่อนแล้วกันเผื่อบางทีเหล็กนี่แหละอาจทำให้เราชนะขอมรกตมรกตมรกต
ไม่ให้ฉันไม่ให้เจ้ากบ
นายไปใครมาจากไหนไม่ให้ฉันเนี่ยฮะต่อไปแบบแข่งทุบบล็อกหินไหมเออหินมันเยอะเกิน
<chuckles> <laughs>
ทุบไปอะไรในหินเนี่ย
เฮ้ย แย่แล้วเจ้ากบ
อะไร
คบไฟฉันหมดน่ะ
คบไฟมีแค่สองชุดเองใช่ไหม
ใช่
มรกตขอหน่อยบุญไหนที่ผมสร้างมาผมขอหน่อยมรกตนะขอแค่อันเดียวพออย่างน้อยมันอาจทำให้ผมพลิกเกมได้ขอเล็กเธอถึงแม้ผมจะเคยกินแมลงมาเยอะแค่ไหนก็ตามแต่แมลงพวกนั้นก็คือผมช่วยให้เขาตายเร็วเขาจะได้ไม่ต้องเศร้า
เมื่อกี้นาย นายพูดว่าขอเหล็กเถอะเจ้ากบ <chuckles>
อะไรอ่ะขอมรกตเธอแล้วกันเอามาเอามาเจอเจอเจอที่ที่แบบว่าดูจะมีของดี มรกตหน่อยมรกตหน่อยเฮ้ยเหล็กว่ะเก็บกัน
เฮ้ย
เจอเหล็กตรงนี้ ขุดไป
โอ้โฮ เมื่อกี้ฉันเกือบโดนลาวาตายเจ้ากบ
โดนไปเลยไม่สนใจ
<chuckles> นายไม่รักเพื่อนคนนี้งั้นเหรอ ฉันเป็นเพื่อนนายนะเว้ย
นี่คือการแข่งขันฉลามจะไม่รักเราเราไม่ใช่เพื่อนกันในการแข่งขันเข้าใจไหม
<laughs>
ถ้านายเพื่อนฉันจริงนายเอาเพชรไหมฉันดิ
<chuckles> แกเป็นใคร <chuckles>
<laughs> หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน
<laughs>
เหลือเวลาแค่ห้าสิบกว่าวิ
เออ ไม่จริง
โค้งสุดท้ายของการขุดทุกคน ศึกนี้จะทำให้ผมแก้แค้นฉลามได้หรือไม่ต้องมาดูกันเลย
ไม่ได้ ฉันบอกเลย <chuckles>
ของมรกตอันสุดท้ายขอเถอะนะขอเถอะนะขอเถอะนะเกมขอเถอะนะเหลือยี่สิบวิ
<chuckles>
ขอเถอะ คบไฟก็หมดแล้วเนี่ยขอ
ไม่ให้
ขอ
ไม่ให้
เฮ้ยเจอทองเจอทอง
โอ้โฮ
เอ้ยก็ยังดีวะ
โค้งสุดท้ายว่ะเจ้ากบ
ก็ยังดีจะหมดเวลาแล้ว เอ้ยหมดแล้ว
โอ้โฮ
ห้ามขุดห้ามขุดเราไปเจอที่จุดเริ่มต้นได้เลยไป
ไปกันเลย
มาฉลามมาเอาแร่ที่เราเก็บได้มาใส่ตรงนี้เลยใส่ในหีบไว้
โอเค
อ่านี่คือแร่เหล็กทุกคน แร่ทองแร่เพชรส่วนมรกตนี่ไม่มีนะครับส่วนที่เหลืออื่นนี่คือไม่มีค่าทุกคนนะครับเราไม่เอาทิ้งไปให้หมดไปดูคะแนนดีกว่าว่าใครจะชนะฉันหรือนายต้องมาดูกันเลยอือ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 เอาล่ะทุกคนตอนนี้กรรมการก็นับคะแนนเสร็จแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครชนะนะตอนนี้ฉลามคิดว่าใครชนะ
โอ้ยโอ้โฮ โอ้โฮ ก็ต้องฉันแน่นอนสิเจ้ากบ
โอ้ยมาดูจากตาเปล่าด้วยกันทุกคนนะครับแบบไม่ดูคะแนนนะนี่ผมมีประมาณนี้คือเหล็กประมาณนี้นะเพชรประมาณนี้แล้วก็ทองประมาณนี้ของฉลาม โอเคฉันแพ้
<laughs>
เอาล่ะมาดูใบคะแนนเลยทุกคนจะเริ่มเปิดคะแนนณบัดนี้นี่คือคะแนนทุกคนหลามได้คะแนนเหล็กสองร้อยสามสิบสี่โอ้โหเลขสวยสองสามสี่ได้ทองสองร้อยเก้าสิบได้เพชรสี่ร้อยห้าสิบรวมแล้วหลามมีเจ็ดร้อยหกสิบเก้าคะแนน ส่วนของกบนี่รวมแล้วมีสี่ร้อยยี่สิบสี่คะแนนทุกคนโอ้โห โอเคทุกคนผมแก้แค้นไม่สำเร็จนะฮะผมขอโทษทุกคนด้วย
<chuckles> โอ
ฉลามขอ้บรรยากาศฝนหน่อยเร็วให้มันฝนตกหน่อยเร็ว
ย อ๋อโอเคโอเค
คือทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยชนะนายเลยหรือไงกือ ทำไมมันก็แค่การขุดเหมืองทำไมฉันไม่ชนะนายกือ
<laughs>
กือ กือ กือ
<chuckles> แป๊บนึงเจ้ากบแป๊บนึงฉันกำลังเรียกฝนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหย ร้องไห้จนเหนื่อยแล้วฝนไม่มาสักทีเว้ย
อ่ะโอเคร้องไห้ใหม่ได้เจ้ากบร้องไห้ใหม่เลย
กือ
ปอแปะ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 
เดี๋ยวฝนยังไม่มาเลยเนี่ย ฮะ
อ้าวเฮ้ยฉันเรียกฝนมาแล้วแต่ฝนไม่มา
เอาขนาดฝนยังไม่เป็นใจเลยทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวฉันทำเสียงให้เจ้ากบปอแปะปอแปะปอแปะแปะแปะ
ฉันจะแปะหน้านายเนี่ยแหละอือสำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอ้ย
subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจปลูกต้นกระบองเพชรนะครับก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
มาดูดีกว่าว่าศึกขุดเหมืองต่อไปนี้จะไปขุดที่ไหนทุกคนรอดูกันได้เลยนะฮะไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
อันนี้ขุดอะไรเนี่ย
อ๋อหลุมฝังศพนายยังไงเราเจ้ากบ
<laughs> ฝังฉันเลยฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเงี้ เงี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย